เข้ามา
วันนั้นผมหลงมา
แน่ใจ
<laughs> โดนหลงมาแล้วเป็นไง
กำลังจะพูด
แล้วหาทางออกไม่เจอ จริงอะเปล่า
จับมือยังไม่คุ้น
<laughs> ขำ ไม่ ไม่กินอะไรแล้วใช่ไหมไม่กินแล้วค่ะพี่บอย พักงดบ้างเดี๋ยวอ้วน ผมก็เผลอเอานิ้วจิ้มเข้ามา <laughs> พอดี <laughs> เอ๊ะ
เธออยู่ตรง
แล้วมันดีไหมเนี่ย
ยืนอยู่ข้าง
คือน้องมันอ่องขัดกับรูปโปรไฟล์มาก <laughs> พี่บอเอ้ยพี่พี่ลุงยามอย่าเอาความจริงมาพูด
โดยไม่ต้อง
ใครว่าหนูอ่องหนูออกจะเป็นคนแบบว่า อันนี้ขนาดนี้
ครอบครองฉัน
ผมจำได้ว่าเคยเอานิ้วจิ้มเข้าห้องน้องมาหลายครั้งอยู่นะเห็นรูปสวย <laughs> แต่ว่าทำไมไม่จอด พี่จามเจ้าแมวสวัสดีค่ะ
เคยเป็นคน
ตอนแรกนึกว่าจะมา แบบเซ็กซี่ขยี้ใจที่ไหนได้มาแบบติ๊งตอง
ที่ไม่เคยมีตัวต
ต้องเอานิ้วจิ้มจิ้มดูก่อนว่าดีไหม เขา เขามาไอเด็กออง
ฉันก็เปลี่ยน
พี่เอาอ่ะ เสียใจ
เกินกว่า
ในรูปเสียแต่นี่ใคร โอ๊ย
เคลื่อนไหวเรื่องนี้ไม่เหงา
นั่นแหละโดนแกล้งโห ขอโทษด้วยแล้วกันนะ
ฉันมีเธอ
วันหลังจะมาชุดบิกินี่ ฉันไม่เคย หยอกหยอกน่ารักแหละโกรธ โกรธแล้ว ว่าน้ำขิงไม่ตรงปกได้ยังไงอะ แสบตา
ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
ตรงปกนะจริงเหรอ แหมรูปยังกับดาราญี่ปุ่น เอา ก็รูปก็จะถ่ายจากมาจากตัวจริงไงพี่ดน แต่ไม่ค่อยตรงนิสัย <laughs> นิสัยว่าว่ามองจริงๆตรงๆหนูออกจะเป็นสาวเซ็กซี่ แซ่บๆพี่อดิศรสวัสดีค่ะ เห็นคลิปยังยังเลยยังดูไม่หมดเลยเดี๋ยวแอบไปดูคนเดียว
เมื่อโลกของเราได้เปลี่ยน ไป
ที่ตรงอย่างเดียวคือ
สวยงามเกินกว่าจะพบ
<laughs> เอาในรูปมันไม่มีนมเหรอ ในรูปมันไม่ได้ถ่ายอันนี้ไง
ได้หยุดเคลื่อนไหว
จริงๆอ่ะ จริงๆที่สั่งบอกให้เอารูปอันนั้นเว้ย รูปที่เป็นชุดสีดำอ่ะ ที่เป็นแบบที่อยู่บนเตียงอ่ะ ที่ใส่แบบเสื้อเสื้อในสีดำอ่ะ แต่หนูบอกว่าเอ้ยไม่เอาแรงไป คราวหน้าต้องสักสิบจุ๊บ แล้วจะให้อะไร เขาเล่น <laughs> เยอะเลยใช่ มันจะดึงยูดได้แต่ว่ามันแรงไป รูปนั้นกาก <laughs> มันไม่ได้เนาะพี่บอยเรื่องทุกลองดูเผื่อจะดี เดี๋ยวเขาเข้ามาแล้วก็อย่างเงี้ย เดี๋ยวก็มาแขวะหนูว่าแบบอะไรเนี่ย ไม่ต้องปก ก็ตามโปร มาเลย มาหนึ่งจุ๊บหนึ่งร้อยจุ๊บละร้อย
สีไป
แต่รูปหน้าปกไลฟ์ก็แซ่บอยู่นะ <laughs> อันนี้ก็อันนี้อันนี้ถ่ายใสๆอันนี้ถ่ายเฉยๆไม่ได้ลงอะไร
เวลา
น้องทำน้องทำดีเดี๋ยวมือนั่นเอง
อีกต่อไป
<laughs>
ต่อจากนี้
มาเต็มมือเลยพี่บอย โอ้ยที่นั่งเก้าอี้อะ อันไหนหรอ อันที่เห็นเต็มตัวปะบางคนนี่ส่งแล้วข้อความเสียงไปบอกฝันดีเลยล่ะ จริงเหรอ เออน้องมันอาจจะเรียกยุดได้เนาะชี้ทางรวย ไม่หนูกลัวว่ามันจะไม่เหมือนหนูเกินไปไงไออันเนี้ยคือมันยังมีความแบบว่าใสๆแบบเหมือนเราหน่อยอะไรเงี้ยจริงเป็นโปรละค่ะมีอะไรให้เล่นเยอะได้เลยหนูจะมาเล่นด้วยของอย่าอ้อนทำไมอ่ะทำไมคะพี่ลุงยามทำไมถึงอ้อนไม่ได้หรอคะถ้าอะไรทำมาแลกอ๋อครับผมขิงอย่าอ้อนทำไมคะทำไมถึงอ้อนไม่ได้คะหืมบอกว่าอย่า <laughs> ทำไมล่ะคะไม่ชอบหรอทำไมต้องแซวผมหน้ามาหนูเกลียด <laughs>
มึงรีบกลับมาเล่นตลกให้พวกเลย ฉันรู้ดีว่าทุกทีที่
เขย่าด้วยเขย่าอะไร
มอง ที่ฉัน
ถ้าเขาใจอ่อนไงถ้าอ้อนบ่อยๆก็พี่มอบอกเอ้ยพี่ยามบอกว่าห้ามอ้อน
เธอพร้อมจะทำทุกทางก็เพื่อให้ เราอยู่ด้วยกันสายตาและมือของเธอฉันดูอ่อนโยนต่อฉั
หนูไม่ได้อ้อนนะ เขย่าเขย่า
น
น่าเกลียดอ่ะ
เพราะว่าฉันไม่เคยลืม
ใครมีแฟนเป็นแบบนี้บ้าง
ไม่เคยลืมเขาไป
โอ้ยเยอะแยะ
วันยังคิดถึงเขายังคิดถึงเขา
ยังไงอะยังไงอะพี่พี่ พี่พี่พี่โดนสอนสิ
ที่เธออยู่กับฉันฉันใจร้ายแบบนี้ก็อย่าโทษเลย
ต้องเขย่าด้วยยังไงอะ พี่เล็กเลิฟสวัสดีค่ะ
อยากให้เธอไปเจอ
คนที่ดี
ถ้าเธอ
เธอรักฉันเขย่าขวดก่อนดื่ม
ได้โปรดทิ้งฉันไป
มา เยอะตรงไหนไม่มีสักคน
ฉันไป
ผู้หญิงเยอะแยะพี่ผู้ทุย <laughs> ผู้หญิงลุงอ่ะ